ภาพสุดท้ายวิวกับเจษร่วมเฟรมกันก่อนจะเลิกลา และก่อนเดือนก่อนหน้าสีหน้าก็ยังยิ้มแย้มชื่นมื่นอยู่ภาพก่อนหน้านี้ก่อนจะเลิกเพิ่งไปกินข้าวกับครอบครัวกันรวมตัวกันอีกคอนเฟิร์มชัดเจนแล้วค่ะว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันเงียบๆก็คือว่าพระนางแห่งช่อง สามสิบเอ็ด เลยก็ว่าได้เจษเจษฎ์พัฒน์นั่นเองหรือว่าชัพลินพิวัฒน์กับวิววิว วรรณรทปิดฉากรักนานกว่า สี่ ปี และเหลือไว้แค่ความทรงจำ แต่เรื่องราวที่ทั้งคู่หนุ่มเจษนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจสัมภาษณ์ว่ามีปัญหาที่สะสมกันมาอย่างมากมายหลายอย่างทั้งสองฝ่ายพยายามปรับกันแล้วเข้ากันแล้ว แต่ก็ทำเต็มที่กันที่ทั้งสองคน แต่ก็เหลือแค่ถ้าว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็รับไปเลยมากกว่านี้และมันก็ทำการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป แต่เป็นการเลิกลากันทั้งที่ก็มีการคุยกันและไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ก็ยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม หลังจากที่หนุ่มเจษบอกว่าได้เลิกลากันสักพักแล้วจดน่าจะยังมีแผลสดใหม่อยู่ เพราะว่าหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาววิวนั้นก็ยังมีภาพร่วมเฟรมกันกับหนุ่มเจษที่ถูกไว้เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา และสีหน้าก็ยังยิ้มแย้มแฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย